เครื่องบินเดลต้าแอร์ไลน์พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือ แปดสิบ คน พลิกหงายท้องขณะลงจอดที่สนามบินโทรอนโตเพียร์สันประเทศแคนาดาเมื่อวานนี้ ติดตามรายละเอียดจาก วี โอ เอ ไทย
คลิปวิดีโอที่สถานีข่าว News Channel ทรี Now เผยแพร่ออกมาแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินของเดลต้าที่ประสบเหตุดังกล่าวอยู่ในสภาพหงายท้องบนพื้นรันเวย์ที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ ขณะที่มีคนค่อยๆเดินออกมาจากตัวเครื่องค่ะ โดย เอ พี รายงานผู้บาดเจ็บอย่างน้อย สิบเก้า รายนะคะ ขณะที่รอยเตอร์รายงานผู้บาดเจ็บอย่างน้อย สิบแปด รายค่ะ เจ้าหน้าที่แพทย์ปฏิบัติการฉุกเฉินในที่เกิดเหตุบอกกับผู้สื่อข่าวว่าหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บมีอาการสาหัสขณะที่เหลือมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยถึงปานกลาง องค์การบริหารการบินของรัฐบาลสหรัฐหรือ เอฟ เอ เอ รายงานว่ามีการระงับเที่ยวบินขาออกจากสนามบินโทรอนโตเพียร์สันเพราะเหตุการณ์นี้แล้วนะคะ ขณะที่สนามบินแห่งนี้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของแคนาดา เผยว่าเที่ยวบินซึ่งประสบเหตุมีจุดหมายปลายทางไปยังนครมินนิแอโพลิส รัฐมินนิโซตา ขณะที่สายการบินเดลต้าแอร์ไลน์รายงานด้วยว่ากำลังสืบหารายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ค่ะ